เถอะถ้าค่ารักษามันแพงขนาดนี้ชีวิตแม่มันไม่ได้มีค่ามากอะไรหรอกพูดอะไรไม่ออกทำไมเราต้องจนแบบนี้วะผมเป็นลูกจ้างมา3ปีปีที่1ก็จนปีที่2ก็จนปีที่3ก็จนครับเครียดมากไม่รู้จะทำยังไงผมเคยเชื่อนะครับว่าเงินเนี่ยมันไม่ได้สำคัญหรอกแต่พอวันที่เราต้องใช้เงินอ่ะผมรู้เลยว่าสุดท้ายเงินสำคัญมากคนที่เรารักเขารอคอยความสำเร็จเราไม่ได้ได้นานขนาดนั้นผมจะเหนื่อยผมจะกล้าผมจะเลิกจน เป็นลูกชายคนเล็กไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยครับหาเช้ากินค่ำอยู่ในห้องเช่าแม่ผมเนี่ยขายขนมตื่นมาแต่เช้าเลยมานั่งทำขนมเพื่อที่จะเอาขนมเนี่ยไปขายตามสะพานลอยเราก็จะเห็นแม่ลำบากมาตั้งแต่แรกแล้วทำงานหนักมากครับ หลังจากเรียนจบเนี่ยผมก็ไปเป็นลูกจ้างรายวันอยู่ที่ตลาดไทยก็ไปนั่งขายสังฆทานนะครับโดยที่ตอนนั้นเนี่ยผมต้องตื่นตั้งแต่เช้าเลยเพื่อมาเปิดร้านตอน6โมงนั่งจัดของนั่งเช็คสต็อกทำทุกอย่างโดนด่าโดนว่าโง่บ้างแหละรายได้ที่ผมได้เนี่ยวันละ300บาทเองพี่ทำงาน6โมงเช้าเลิกงาน3ทุ่มทำงานวันละ15ชั่วโมงเต็มเลยครับก็พยายามเก็บเงินกินน้อยๆจะได้มีเงินเก็บเพื่อที่ในอนาคตเราจะไปทำอะไรได้บ้างเลย ผมเป็นลูกจ้างมา3ปีปีที่1ก็จนปีที่2ก็จนปีที่3ก็จนครับเคยเชื่อนะไม่มีความจนหรอกในหมู่คนขยันแต่ขยันมา3ปีแล้วพี่จนเหมือนเดิมเลยผมว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาผมแค่อยู่ไปวันๆมีข้าวกินก็พอแล้ว แม่ผมป่วยไปหาคุณหมอแล้วก็รู้ว่าแม่เป็นเนื้องอกในกระเพาะปัสสาวะแล้วค่ารักษามันแพงมากแม่ก็หันมาพูดกับผมประโยคนึงครับถ้าค่ารักษามันแพงขนาดนี้ชีวิตแม่มันไม่ได้มีค่ามากอะไรหรอกปล่อยให้แม่ตายไปเถอะตอนนั้นผมพูดอะไรไม่ออกอะทำไมเราต้องจนแบบนี้วะถ้าเรามีเงินแม่ก็คงไม่พูดแบบนี้กับเราไปยืมเงินคนรู้จักไปยืมญาติไม่ได้มีใครให้หรอกครับเพราะว่าเครดิตตัวเราก็เป็นแค่ลูกจ้างเขาก็กลัวว่ายืมไปแล้วจะไม่มีปัญญาคืน ผมเคยเชื่อนะครับว่าเงินเนี่ยมันไม่ได้สำคัญหรอกแต่พอวันที่เราต้องใช้เงินอ่ะผมรู้เลยว่าสุดท้ายเงินสำคัญมากเครียดมากไม่รู้จะทำยังไงไปหยิบมือถือมาแล้วไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นคลิปของอาจารย์เห็นเขาเปลี่ยนชีวิตจากอดีตลูกกรรมกรก่อสร้างมาทำออนไลน์ได้กำไรเนี่ยเป็นร้อยล้านเลยผมตัดสินใจกับตัวเองแล้วว่าผมจะเหนื่อยผมจะกล้าผมจะเลิกจนแล้วมันสอนให้เรารู้ว่าคนที่เรารักเขารอคอยความสำเร็จเราไม่ได้ได้นานขนาดนั้นเราต้องรีบทำให้ชีวิตเราสำเร็จให้เร็วที่สุด ผมไม่ได้เป็นคนเก่งออนไลน์เลยแล้วผมก็รู้ตัวว่าถ้าให้ผมไปลองถูกลองผิดเนี่ยผมอาจจะใช้เวลา5ปี10ปีถึงจะทำออนไลน์ได้แต่วันนี้ผมเลือกที่จะไปเรียนออนไลน์ดีกว่าแต่ผมไปเลือกอาจารย์จากผลลัพธ์อาจารย์คนนั้นเคยขายสินค้าบนโลกออนไลน์จริงๆไหมต้องเป็นอาจารย์ที่มีผลลัพธ์จริงจากการขายสินค้าบนโลกออนไลน์จริงมีมือถือเครื่องเดียวแล้วเราก็สามารถทำออนไลน์ได้ผมก็เลยไปเรียนรู้ออนไลน์วิธีการที่ทำตั้งแต่เรื่องของการทำเพจการยิง ad โฆษณาการคุยกับลูกค้า ได้เงินแสนตอนนั้นใช้เวลาประมาณ 3 เดือน ปัญหาที่เจอในการขายของออนไลน์ครับมันเป็นเหมือน happy problem มันเป็นปัญหาที่เรายิ่งเจอยิ่งแก้แล้วเราก็ยิ่งรวยขึ้นตอนที่ผมเป็นลูกจ้างตลาดไทยเนี่ยผมเจอปัญหาครับพี่ผมแก้ทุกวันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมก็ยังคงมีรายได้300 บาทเท่าเดิมเอาแรงเอาเวลาไปปลูกต้นไม้ในที่ดินของเราเองมันดีกว่าการที่เราเอาแรงเอาเวลาไปปลูกต้นไม้ในที่ดินของคนอื่น ทุกวันนี้เราไม่ต้องเอาเวลาที่เรามีเนี่ยไปนั่งทำเนื้องานราคาถูกเนื้องานราคาถูกคืออะไรคือเอาเวลาไปนั่งแพ็คของไปนั่งเขียนหน้ากล่องบริษัทเดียคอนกรุ๊ปอะครับเขาทำหน้าที่ในการสต็อกสินค้าเขามีโกดังในการจัดเก็บสินค้าให้เราเขาทำหน้าที่ในการแพ็คของส่งของตามออเดอร์ที่เราสั่งไปถึงมือลูกค้าโดยที่ไม่ต้องผ่านมือเราเราเอาเวลาไปสร้างยอดขายสร้างกำไรเพิ่มจากการคุยกับลูกค้าลึกลงไปมากกว่านั้นการขายของออนไลน์ในรูปแบบขายส่งเราจะต้องสอนให้ตัวแทนเขาขายเป็นสิ่งที่เราจะได้กลับมามันอาจจะไม่ได้เป็นกำไรต่อชิ้นที่มันเยอะเหมือนกับการขายปลีกแต่การขายส่งมันได้ volume ครับเนี่ยแหละครับคือรูปแบบของการใช้ปัญญานำทุนอย่างแท้จริงเลยเอาเวลาไปนั่งทำเนื้องานราคาแพงในการสร้างยอดขายและกำไร วันที่ได้หลักแสนเราก็ happy มีความสุขมากๆแล้วนะแต่วันที่เราได้เงินหลักล้านมาสิ่งหนึ่งที่รู้สึกเลยนะผมรู้สึกว่าชีวิตเราปลอดภัยการประหยัดไม่ได้ทำให้ใครรวยครับการหารายได้เพิ่มมันคือการที่ทำให้ชีวิตเราปลอดภัยออนไลน์มันให้กลับมามากกว่าธุรกิจทั่วๆไปเรื่องแรกมันได้เงินครับได้เวลาใช้เงินด้วยผมยังคงมีเวลาครับที่ผมจะมานั่งกินข้าวกับคุณแม่ผมมีเวลาอยู่กับคนที่ผมรักชีวิตมันดีอะแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะเก็บชีวิตดีๆแบบนี้ไว้เพียงแค่เราคนเดียวส่งต่อให้กับผู้คนผมไม่สามารถเอาเงินที่ผมมีไปแจกให้ทุกคนรวยขึ้นได้เหมือนผมแต่วันนี้สิ่งหนึ่งที่ผมทำได้คือผมเอาวิชาความรู้อะครับไปสอนคนผมเชื่อว่าวิธีการนี้มันช่วยคนได้มากกว่า
มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ยังไงครับ
อ๋อต้องบอกว่าราคานะครับ59 บาท59 บาทเนี่ยมันจะเปลี่ยนชีวิตเขาได้มันไม่ได้เป็นความรู้ที่เป็นวิชาการมันคือประสบการณ์สร้างหน้าร้านให้ดึงดูดลูกค้าต่อรูปภาพวิดีโอให้หน้าร้านเราน่าเชื่อถือสร้างคอนเทนต์เพื่อหยุดนิ้วคนแล้วยังล่าสุดเลยกับเทรนด์ใหม่แอปพลิเคชัน TikTok การเลือกสินค้าวิธีการขายแล้วมีเครื่องมือหรือการตลาดช่วยเรายังไงซึ่งตรงนี้เราจะสอนให้หมดเรียกง่ายๆว่า OBM เราก็สามารถขายของออนไลน์จนมีกำไรหลักแสนไปจนถึงหลักล้านได้เลยครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
29ครับพี่
29 ปีเท่านั้นเองนะครับทำธุรกิจทั้งหมดกี่ปีครับ
ตอนนี้แหละครับ2 ปีกว่าครับ
ไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทด้วย
ใช่เลยครับผมเป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัทเดคอนกรุ๊ปหลักๆก็จะเป็นพวกสินค้าเกี่ยวกับพวกอาหารเสริม
ทำยอดขายประมาณกี่บาทครับ
200 กว่าล้านแล้วครับทั้งหมดนี้ที่ได้มาจากออนไลน์หมดเลยครับการเป็นตัวแทนขายของออนไลน์ไม่ได้เป็นลูกจ้างเขานะแต่เราเป็นเจ้าของธุรกิจในรูปแบบของพ่อค้าคนกลางโดยที่วันนี้เราไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงเองทั้งหมดออนไลน์ก็เลยสร้างกำไรให้กับเราโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของแบรนด์ก็ได้ครับ ผมอยากจะบอกให้ทุกคนนะครับเปิดใจแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่เลิกดูถูกตัวเองว่าเราอาจจะเกิดมาจนเราอาจจะเกิดมาแล้วไม่ได้ฉลาดเท่าคนอื่นหรือมีความรู้มากกว่าคนอื่นคนเราเรียนรู้ได้เอาความขยันที่เรามีครับมาขยันให้มันถูกที่แล้วเดี๋ยวคุณจะรู้เองว่าชีวิตในแบบที่คุณต้องการหาได้ไม่ยากเลยกับการทำออนไลน์คุณจะกลายเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปแน่นอนครับ